10 seconds.
Odds of winning is
5, 4, 3.
สวัสดีครับ นี่คือเกม Scavenger นะครับ เป็นเกม Battle Royale ที่เพิ่งมาใหม่นะครับ เป็นเกมฟรีนะ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีสมัครเล่นนะครับ ตัวนี้เกมตอนนี้ยังเป็นตัว Early Access อยู่นะครับ ยังไม่ใช่ตัวเต็มนะ แต่วิธีการสมัครจะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง แต่จริงๆมันก็ไม่ยุ่งยากหรอก ขั้นตอนมันก็ไม่กี่ขั้นตอน เดี๋ยวผมจะบอกวิธีสมัครนะครับ โอเคครับ ที่เพื่อนๆต้องมีนะ 2 อย่างเลยก็คือ ID ของ Twitch TV นะครับ กับ ID ของ Epic Game นะครับ วิธีที่จะได้ ID Early Access มาเล่นเนี่ย คือเพื่อนๆจะต้องเข้ามาดู drop นะครับ ของเกมเนี้ย Scavenger เนี่ย พิมพ์ชื่อเกมตรงนี้นะครับ ค้นหา แล้วก็เข้ามานะครับ แล้วก็เอาง่ายๆเลยดูตรงที่มันมีคำว่า drop นะครับ เนี่ยช่องพวกนี้มี drop นี่ก็มี drop อย่างเงี้ย เพื่อนๆกดเข้าไปดูนะครับ พอกดเข้ามาเสร็จ พอดูครบ 30 นาทีนะ มันจะมีข้อความขึ้นตรงแชทตรงนี้ ข้อความขึ้นมาเด้งขึ้นมาตรงแชทให้เรากดมันจะเป็นลิงก์ พอเรากดเข้าไปเขาจะให้เราผูกบัญชีของ Twitch เนี่ยเข้ากับลิงก์ที่เขาให้มา เสร็จแล้วรอสักพักหนึ่ง มันจะส่งอีเมลมาให้เราในอีเมลที่เราผูกไว้ แล้วเราจะได้รหัสในอีเมลนั้น แล้วเราก็เอารหัสนั้นน่ะมากรอกที่เว็บ Epic Game นะ เข้ามาตรงนี้นะครับ ตรง ID เราเนี่ย แล้วข้างล่างที่มันเขียนว่าแลกใช้รหัส แล้วก็กดเข้ามา เนี่ยแล้วเราก็เอารหัสใส่ตรงเนี้ย พอเราใส่เสร็จแล้วเราก็กดแลกใช้ ถ้าเราแลกเสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดตัว Epic Game นี่มานะ มันจะเป็น Launcher นะครับ โหลดมาแล้วก็มันจะเป็นหน้าตามันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ให้มาที่ Library เนี่ยมันจะเป็นตัวเกมอยู่ตรงนี้ละ แล้วเราก็กดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ จริงๆมันก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานิดนึงในการดู drop 30 นาที แล้วก็รออีเมล บางคนก็บอกรอ 5 นาที บางคนก็ 3-4 ชั่วโมง แต่ว่าผมรอประมาณ 15 นาทีผมก็ได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูสักหน่อยนะครับ ว่า gameplay เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
Get going, explorers, and gather what you need.
โอเค
I will contact you again shortly.
เดี๋ยวลองเล่นให้ดูหน่อยนะว่าเกมเป็นยังไง เมื่อวานผมดูน้องคนที่รู้จักใน Twitch คนหนึ่งแล้ว น่าจะประมาณแบบ เก็บ Data มันมี Data ให้เราเก็บอะตามจุด แล้วก็เวลาเรายิงตัวศัตรูอะมันก็จะมี Data ขึ้นมาด้วยให้เราเก็บ ผ่านไปตามจุดเรื่อยๆ แต่ผมไม่เห็นคนนะ ไม่ใช่ไม่ค่อยดิ ผมไม่เห็นคนนะ เห็นเป็นบอทนะ หรือว่ามันไม่เจอคน หรือว่าเกมมันยังเป็น Early Access อยู่
Circular storm data appearing on the outer regions of your map.
ผมไม่ แน่ใจนะ
That's dangerous. Sure you'll get something nice.
น่าจะต้อง วิ่งไปตรงจุดตรงนั้นนะครับด้านหน้า
I read about human motivational tactics in several digitized books.
อุ๊ย โอ้โหยิง โอ้ยทำไมมันแรงจังวะ
Reloading.
คนหรือบอทวะเนี่ย โคตรโหดเลย บอทนี่แหละ บอทนี่แหละ โอ้โหทำไมมันเร็วจังวะ
Outlander down.
Reloaded.
โหดเกินไปมั้ง อุ๊ย อุ๊ย ทำไมมันแรงจังวะ เอาเรื่องนะเนี่ย เอาเรื่อง มันมีดรอปกระสุนด้วยนะ เวลาเรายิงไอตัวศัตรูอะ
Okay, Keeper, do your thing. All right, heal up, gang.
เอ้า มันจากไหนเนี่ย
Gotta reload. Weapon complete. Looking good.
ไอ้บอทตัว ใหญ่ผมว่ามันเก่งนะ
Took out an Outlander.
แต่ไอ้ตัวเล็กทำไมมันดูเออๆก็ไม่รู้ ภาพสวย ภาพสวยเกมนี้
Took out an Outlander.
ผมแนะนำนะ ไม่ต้องไปยุ่งกับ ระบบกราฟิกมันนะ การตั้งค่าภาพอะ เพราะว่ามันมีอย่างเงี้ย
Reloaded.
มันมี auto ให้ ตรง Quality เนี่ย auto ไปเลย มันตั้งค่าให้เรา
Got it down.
Setting a trap.
Got it.
ตามเพื่อนไปนะครับ
Gotta reload.
เอาละเสียงปืนนัวอยู่ข้างหน้าแล้ว
Outlander dusted. Who's shooting me?
หมา
Reloading now.
ยิงให้หมดนะครับโอ้โหเยอะจัง เดี๋ยวเติมกระสุนกัน โอ้โหกระสุนจากไหนเนี่ยนัวไปหมดเลย มันไม่มีแม็ก50 นัดเลยเนี่ย ปิวไปดิปิวไปดิ มีตัวอยู่บนหอคอยนั่นนะผมว่านะ นั่นไง เหมือนกระสุนมันลอยมาอยู่ตลอดเลย
I'm reloading. Look out.
เกาะมันหนาตัวเมื่อกี้
Coordinates for new high-value objectives marked. The storm is collapsing on your
Reloading now. That scourge is no more. I'm reloading.
เฮ้ยอันนี้คนแน่เลยอะ
Somebody shoot me.
เพื่อนตายไปเนี่ย เอ้ยใช่จริงด้วยคน นึกว่ามีแต่บอท แต่มันเจอกันยากเนาะ ผมว่าเกมแอบนานอยู่เนี่ย เป็น Battle Royale ที่เกมไม่เร็วนะ ผมว่าเป็นเกมที่มันแบบไปเรื่อยๆอะ
Going this way.
บางคนอาจจะชอบหรืออาจจะไม่ชอบ แต่ผมว่าแนวฝรั่งอะถูกใจแนวนี้ ทีมเมื่อกี้ที่เราไฟกันไม่รู้หายไปไหนแล้ว
Storm. Brace for the cold.
โอ้พายุ
<sighs> We can take that as a learning experience.
โอเคพายุผ่านไปแล้ว อ้าว โอเคเพื่อนมาแล้ว
Reloading now.
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน ตาย แตกสิ แตกไปเลย
Reloading.
เฮ้ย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  อยู่ที่โล่งด้วย
I take
ตาย ตาย เพื่อน เพื่อน ช่วยหน่อยเพื่อน เรามาด้วยกันขนาดนี้แล้วเราต้องออกด้วยกันสิเพื่อน
Get your ass back in the fight.
โอเค ขอบคุณมากเพื่อน ไปสิ
Did it get colder?
Get cold.
โอ้โห ไม่รอดนะครับ น่าจะไม่รอดนะ โอเค
You've been killed.
ตาย อ้าว เกิดได้ด้วย ยังเกิดได้ อยู่
A team has reached the shuttle.
อ้าว แต่ไกลยานเลยทีนี้
Board quickly. Shuttle leaves in 1 minute.
บุกเข้าไปเลย
Our odds of winning decrease every second we're not on that dropship.
Working on it.
ลูกซองก็มีแค่2นัดเอง โอ้โห เฮ้ย แต่ออกไม่ได้เหรอ
Lift off in 30 seconds.
Throwing a grenade. We are low on time, gang.
Reloading.
20 วิ
10 seconds.
Our odds of winning decrease every second we're not on that.
5, 4, 3, 2, 1.
แตก อ้าว ออกได้นี่ ออกได้ โอ้โห
You did well. I'm quite pleased.
โคตรสนุกเลยครับ บอกเลย โคตรสนุกเลย โอเคครับ บอกเลยนะ ของโคตรดี โคตรสนุก ใครที่ดูแล้วอยากเล่นน่ะ ก็ไปดู drop ใน Twitch เลย แล้วก็สมัครตามที่ผมบอกอะ รับรองมันแน่ๆเกมเนี้ย และใครที่เข้ามานะ ผมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม
Whittled down.
กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ คนที่เข้ามาดู แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ